Thank you สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องกิษสชนที่รักในพระกริษณเจ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ของสัป,ปดาห์ที่23และพระคัมภีร์ก็มาจากหนังสือจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินที่เมื่อทราบว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ท่านได้บุกเบิกนั้นก็มีคนที่ประพฤติผิดประเวณีแล้วก็เป็น การผิดประเวณีที่ไม่เคยพบเห็นในหมู่ของคนต่างศาสนานะครับท่านบอกว่ามีคนหนึ่งได้แม่เลี้ยงของตอนมาเป็นภรรยาและยังภูมิใจแทนที่จะเป็นทุกขโศกเศร้าจงขับไล่คนที่ทำผิดเช่นนี้ไปเสียอืนวนเปาโลหลังจากที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่อยากจะให้คนที่ทําผิดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่คนอื่นและให้คริสชนนั้นอนะ่ะอย่าได้พบปะกับเขาอีกถ้าเป็นไปได้ก็ให้ไล่ออกจากหมู่บ้านไปเพื่อจะสร้างบรรยากาศให้สวยงามเพราะหลายครั้งหมู่บ้านของเราจะได้รับพระพรก็ต่อเมื่อพวกเราเนี่ยร่วมใจกันดำรงชีวิตอยู่ในสินในพรของพระเจ้าแต่ถ้ามีใครคนหนึ่งที่ทําผิดอย่างเช่นขายยาบ้า มันก็ทำให้ด่างพร้อยทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยอ่อนแอลงทันทีเลยพี่น้องฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นบทสอนแก่พวกเราว่าเพื่อจะให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเราก็ต้องทำลายสิ่งที่มาทำให้พวกเรานั้นมีมุนทินจะเป็นยาบ้าหรือจะเป็นกัญชาหรือจะอะไรต่างๆนานา,นาหรือทางด้านโรคจิต ใจิตใจของเรานี่ก็หลายครั้งก็มีหลายอย่างที่ทำให้เราเองก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนดีได้และในสังคมก็เหมือนกันถ้าว่ามีคนที่ทำผิดเยอะๆในหมู่บ้านหนึ่ง mm hmm. ก็ไม่มีใครอยากจะแวะเวียนเข้าไปในหมู่บ้านนั้นพี่น้องครับการที่ดูนเปาโลเตือนเราว่าเราอย่าเป็นคนโง่ นะครับแล้วก็จงเป็นเชื้อแป้งที่ดีไม่ใช่เชื้อแป้งที่ไม่ดีให้แก่คนอื่นมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของพวกที่ทำผิดนี้เราจะต้องพยายามที่จะให้เขาได้หยุดหรือว่าได้ให้ออกจากสังคม ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนกับเรื่องการจับลิงในอินเดียการจับลิงในอินเดียนั้นมันมีมานานแล้วคือต้องการลูกลิงหรือว่าตัวลิงเนี่ยเขาจะไปเอามาพร้ามาลูกหนึ่งแล้วก็เจาะรูให้พอดีกับมือของลิงนี่นะครับแล้วครั้นี้ก็ใส่อาหารเข้าไปข้างในเพื่อให้ลิงมาแล้วก็จะได้จะได้จับอาหารแล้วจะดึงอาหารนั้นมากินปรากฏว่าลิงนั้น มีลักษณะคล้ายกันหมดก็คือเวลาที่ต้องการอาหารอยู่ในมะพร้าวที่เจาะรูไปแล้วนั้นน,น่ะมันจะกำกำมือและคราวนี้ก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่ตรงนั้นแหละถ้ามันฉลาดหน่อยมันคงจบทายมือแล้วก็จะมีอาจจะได้จะได้รอดแต่ปรากฏว่ามันกำมือแล้วมันจะพยายามดึงอยู่ตลอดเวลาเมื่อเจ้าของมาเจ้าของที่จับเลยงได้ ก็จับได้ง่ายๆอย่างนี้เละครับบางทีมันก็เป็นตัวอย่างเป็นภาพของพวกเราเหมือนกันว่าเมื่อเรารู้สึกว่าเราจะอยู่กับบาปเนี่ยบางทีนิสสานมันก็ใช้วิธีง่ายๆอย่างนี้ก็คือเมื่อเราทำบาปไปแล้วเราก็ไม่ยอมที่จะทิ้งบาปเพื่อเราจะได้มีชีวิตอยู่แต่เราก็ยอมตายเหมือนกับลิงอย่างนี้มันก็ไม่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ครับพี่น้องถ้าเรือลำหนึ่งมันมีรูรั่วสักรูหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่ามันมันไม่เหมาะสมที่จะปล่อยให้มันรั่วต่อไปเราจะต้องอุดทันทีแต่บางคนที่คิดว่าเอ้ยในชีวิตของตัวเองนั้น,ปนไปร้ายอันนี้ก็ผิดอันนั้นก็ผิดคนอื่นก็ผิดแล้วก็ตัวเองก็ผิดและในที่สุดตัวเองก็จมดังน,นั้นเราจึางต้องพยายามที่จะอุดรูรั่วให้เรือของเรานั้น ปลอดภัยเราจะต้องพยายามที่จะทำลายบาปบางข้อมิฉะนั้นเราเองจะพินาศนะครับวนิดพระวรสารนั้นพระเราายซูเจ้าทรงรักษามือของคนคนหนึ่งในวันสัป,ปโตนี่นะครับแล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองก็ธรรมดาอยู่แล้วที่พยายามที่จะจับผิดแล้วก็จะลงโทษพระง เป็นช่วงๆเลยทีเดียวนะครับในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในสาราธรรมที่ทรงสั่งสอนคนที่นั่นมีชายคนหนึ่งมือขวารีบบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีจ้องดูว่าพระองค์จะทรงรักษาชายมือรีบในวันสบะบาโตหรือไม่เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์ก็คือทำลายพระองค์นั่นเองพระองค์ทรงทราบความคิดของพวกเขา เนี่ยเป็นพระพิญ้าเพราะฉะนั้นพระองค์รู้ใจของพวกเราทั้งหมดนะครับจะคิดเล็กคิดน้อยคิดใหญ่คิดดีคิดไม่ดีเนี่ยพระองค์ทราบทันทีเลยเนี่ยวันนั้นพระองค์ก็จัดกับคนมือรีบว่าลุกขึ้นมายืนตรงกลางนี่สิเป็นสุ้าตรจัดกับคนทั้งหลายว่าเราถามท่านว่าในวันสบตโตนั้นควรทําความดีหรือทําความชั่วควรช่วยชีวิตหรือทําลายชีวิตแล้วพระองค์ทอดพระเนตรเขาทุกคนแล้วจัดกับคนมือรีบว่า จงเยียดมือออกเขาก็ทำตามและมือของเขาก็หายเป็นปกติพี่น้องครับเมื่อเราฟังเรื่องนี้แล้วเรามาดูว่าระหว่างกฎหมายของประสาสนาจักกับการที่จะทำดีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันขัดแย้งกันเนี่ย เราควรจะทำอย่างไรสมมุติว่าทุกวันนี้เราก็บอกว่าวันอาทิตย์นี้ห้ามทำงานเพราะว่าเป็นวันที่เราจะต้องใช้เวลาพักผ่อนจะต้องอยู่กับครอบครัวแต่ตอนหลังๆมานี้พวกเราหลายคนก็บอกว่ามีความจำเป็นเพราะสมาชากินนี่มันไม่ไม่พอก็เลยต้องทำงานวันอาทิตย์ด้วยพระเจ้าวัดแต่และองค์ก็บอกว่ากรารณาพิจารณาดูให้ดีเพราะชีวิตครอบครัวก็มีความสําคัญ ชีวิตที่จะไปวัดไปวาก็มีความสําคัญและเวลาการพักผ่อนก็สําคัญแต่ถ้าสมมุติว่ามีบางอย่างที่เราจะต้องทําในวันอาทิตย์เพื่อช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นการขัดต่อวินัยต่อระเบียบต่อกฎหมายหรือต่อพระบัญญัติหรือเปล่าเปล่าไม่ได้ขัดกันเลยเพราะทุกครั้งที่เราแสดงความรักต่อคนอื่นได้ มันเป็นการเรียนแบบอย่างพระเยซูเจ้าที่พรรองธรรมแม้กระทั่งวันสบาโตสมมุติว่ามีใครคนหนึ่งที่มีแม่ไม่สบายเนี่ยเขาจะต้องตื่นเขาจะต้องเฝ้าแม่ในวันอาทิตย์แล้วจะต้องมาแก้บาปไหมไม่ต้องเพราะนี่นก็คือการแสดงออกถึงหน้าที่ความรับผิดชอบและความรักที่มีต่อต่อแม่ตรงนั้น ในวันนี้เราจึงเห็นชัดเลยว่าพระเยซูเจ้านั้นไม่ได้บอกว่าวันอาทิตย์หรือเป็น,ว,นวันพระนี่เป็นวันที่จะต้องมีความสําคัญแต่พระองค์ก็บอกว่าใครก็ตามที่สามารถที่จะรักคนอื่นอาจจะต้องผิดต่อกฎเกณฑ์ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบาปดังนั้นก็ขอให้พี่น้องจงสบายใจเวลาที่พี่น้องจะต้องช่วยใครคนหนึ่งแม้ในวันสบโตหรือวันอาทิตย์ ก็พวกเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็นบาปแต่เป็นความดีเป็นสิ่งที่ดีที่พระเยซูเจ้าส่งเสริมนะครับสวัสดีครับข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร